ค่ะกลับมาพบกันกับครูนิชาภารักษัตริย์อีกครั้งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 กระบวนการเปลี่ยนแปลงลมฟ้าอากาศและภูมิอากาศค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาศึกษากันในเรื่องของแบบจำลองการหมุนเวียนอากาศของโลกค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ มาตรฐานว 3.2 ตัวชี้วัดว 3.2 ม 6/10 ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ อธิบายการหมุนเวียนของอากาศนะคะ ตามเขตละติจูด แล้วก็ผลที่มีต่อภูมิอากาศได้ ข้อที่2นะคะ ปฏิบัติกิจกรรมแบบจำลองการหมุนเวียนอากาศของโลก อย่างรวมพลังด้วยความใฝ่รู้พอเพียงและมุ่งมั่นได้ค่ะ ข้อที่3นะคะ สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการหมุนเวียนของอากาศในแต่ละเขตละติจูดนะคะ แล้วก็ผลที่มีต่อภูมิอากาศได้ ข้อที่4นะคะ สามารถสร้างแบบจำลองนะคะ การหมุนเวียนของอากาศตามเขตละติจูดได้ แล้วก็ข้อที่5นะคะ เป็นผู้มีความใฝ่รู้พอเพียงและมุ่งมั่นค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ก็ขอทบทวนความรู้เดิมจากตอนที่แล้วกันนิดนึงเนาะ ถึงเรื่องของแบบจำลองการหมุนเวียนอากาศแบบเซลล์เดียวนะคะ หรือว่า Single Cell Model นะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง มาทบทวนกันค่ะ แบบจำลองการหมุนเวียนอากาศแบบเซลล์เดียวนะคะ ซึ่งคิดค้นโดยจอร์จแฮดลีย์เนี่ย เขาจะอธิบายไว้ถึงว่าอากาศในบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะคะ จะมีอุณหภูมิสูง ความกดอากาศต่ำนะคะ แล้วอากาศบริเวณนั้นจะมีการยกตัวนะคะ ส่วนบริเวณขั้วโลกเนี่ยจะเป็นอากาศที่มีความกดอากาศสูงนะคะ ก็จะไหลมายังบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะคะ หลังจากนั้นอากาศบริเวณเส้นศูนย์สูตรเองเนี่ยก็จะเกิดการยกตัวนะคะ แล้วก็เคลื่อนที่ไปแทนที่ในบริเวณ ที่เป็นขั้วโลกนะคะ ก็จะเกิดการหมุนเวียนของอากาศในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นี่คือแบบจำลองนะคะ ที่จำลองว่าถ้าหากโลกเราเนี่ยนะคะ ไม่มีตัวแปรใดๆเลย ถือว่าเป็นเซลล์เซลล์เดียวนะคะ อากาศก็จะมีทิศการเคลื่อนที่ในลักษณะนี้ค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย โลกเรามีตัวแปรอื่นมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ นักเรียนคิดว่าการหมุนเวียนของอากาศบนโลกที่เกิดขึ้นจริงในธรรมชาติเนี่ย จะเป็นไปตามการหมุนเวียนอากาศแบบเซลล์เดียวหรือไม่ เพราะอะไรกันคะ อย่างที่เราทราบกันไปนะคะ เนื่องจากโลกของเราเนี่ยนะคะ มีปัจจัยอื่นๆอีกนะคะ ในการหมุนเวียนของอากาศนะคะ เช่น ความเข้มจากรังสีของดวงอาทิตย์ในแต่ละบริเวณนะคะ แรงที่เกิดจากความลาดชันของความกดอากาศ แล้วก็แรงที่เราเพิ่งเรียนรู้กันไปก็คือแรงคอริโอลิสนั่นเองค่ะ มาเข้าสู่คำถามสำคัญนะคะ ที่เราอยากจะทราบกันในวันนี้คือ การหมุนเวียนอากาศเนี่ยในแต่ละเขตละติจูดเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ในการหมุนเวียนของอากาศในแต่ละเขตละติจูดเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเพื่อหาคำตอบด้วยกันนะคะ กิจกรรมของเราค่ะ แบบจำลองการหมุนเวียนอากาศของโลกนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ค่ะ 1. กระดาษนะคะ A4 1 แผ่น 2. วงเวียน 1 อัน 3. ปากกาเมจิก 1 ด้าม 4. ไม้บรรทัด 1 อันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ดินสอสี 1 กล่องนะคะ มาดูที่วิธีทำกันนะคะ นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะ แล้วก็ร่วมกันสืบค้นข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการหมุนเวียนของอากาศตามเขตละติจูดนะคะ แล้วก็ผลนะคะที่มีต่อภูมิอากาศในบริเวณนั้น จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายนะคะ แล้วก็ออกแบบตารางบันทึกข้อมูลที่สืบค้นได้กันนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ เราก็ร่วมกันวางแผนนะคะ ออกแบบสร้างแบบจำลองการหมุนเวียนของอากาศในแต่ละเขตละติจูดของเราขึ้นมาเลยเนาะ แล้วก็ข้อที่3นะคะนำแบบจำลองที่ได้เนี่ยแล้วก็ผลการทำกิจกรรมนะคะ มาร่วมกันอภิปรายในชั้นเรียนค่ะ มาลองดูตัวอย่างตารางบันทึกผลที่ใช้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแยกนะคะสืบค้นข้อมูลนะคะ ในแต่ละเขตละติจูดนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเขตที่1นะคะ Hadley Cell ก็คือบริเวณละติจูดที่0ถึง30 องศาค่ะ แล้วก็ Ferrel Cell นะคะ30ถึง60 องศา แล้วก็ Polar Cell นะคะละติจูดที่60ถึง90 องศานะคะ ให้นักเรียนทำการสืบค้นลักษณะการหมุนเวียนของอากาศกันนะคะ ก่อนจะไปทำกิจกรรมนะคะ เราขอถามนะคะปัญหาที่เราต้องการจะทราบนะคะ ในการทำกิจกรรมนี้คืออะไร ปัญหาของเรานะคะ ก็คือเราต้องการที่จะทราบว่าการหมุนเวียนของอากาศในแต่ละเขตละติจูดเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรถูกต้องไหมคะ มาลองดูกันนะคะ แล้วนักวิทยาศาสตร์เนี่ยแบ่งการหมุนเวียนของอากาศเนี่ยเป็นกี่เขตอะไรบ้าง เมื่อกี้พอจะทราบมาแล้วคร่าวๆเนาะว่าแบ่งไว้เป็น3เขตนะคะ ก็คือ Hadley Cell Ferrel Cell แล้วก็ Polar Cell นั่นเองค่ะ เริ่มทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากทำกิจกรรมร่วมกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันอภิปรายผลกิจกรรมกันนะคะ มาดูที่ตัวอย่างนะคะ บันทึกผลกิจกรรมของเรากันนะคะ โดยในตารางนี้นะคะ เป็นการ ศึกษานะคะลักษณะการหมุนเวียนของอากาศตามเขตละติจูดนะคะ ซึ่งในเขตละติจูดที่ 1 หรือที่เราเรียกกันว่า Hadley Cell เนี่ยนะคะบริเวณละติจูดที่0ถึง30 องศานะคะ ลักษณะการหมุนเวียนของอากาศก็จะเป็นไปตามนี้นะคะ ก็คือการหมุนเวียนของอากาศนะคะ ระหว่างแนวเส้นศูนย์สูตรจนถึงละติจูดที่ 30 องศาเหนือและใต้นะคะ บริเวณแนวเส้นศูนย์สูตรเนี่ยจะได้รับนะคะรังสีจากดวงอาทิตย์มาก บริเวณนั้นก็จะมีความ อุณหภูมินะคะที่สูงกว่าบริเวณอื่นนะคะทำให้อากาศมีความกดอากาศต่ำเกิดการยกตัวขึ้นนะคะ เคลื่อนที่ไปจนถึงบริเวณละติจูดที่ 30 นะคะ พอไปถึงบริเวณนั้นเนี่ยอากาศก็เกิดการเย็นตัวนะคะ ก็เลยเกิดการจมตัวลงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอไปถึงละติจูดที่ 30 แล้วในอากาศบริเวณละติจูดที่ 30 เองเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดการเคลื่อนที่หมุนเวียนนะคะ ไปแทนอากาศในบริเวณเส้นศูนย์สูตรนั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะ จากการ ทำกิจกรรมนะคะในเซลล์ที่ 1 นะคะ0ถึง 30 องศาค่ะ ถัดมามาดูในเซลล์ที่ 2 นะคะ ที่เราเรียกกันว่า Ferrel cell นะคะ คือบริเวณละติจูดที่ 30 ถึง 60 องศา ทั้งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้นะคะ ในบริเวณนี้เนี่ยอากาศจะเกิดการจมตัวลงนะคะ เป็นอากาศที่ไหลมาจากในบริเวณแรกนะคะ คือบริเวณเส้นศูนย์สูตรไปจมตัวลงที่ละติจูดที่ 30 นะคะ แล้วก็อากาศบางส่วนเนี่ยจะเกิดการแยกตัวนะคะ เคลื่อนที่ไปในบริเวณละติจูดที่ 60 นะคะ แล้วก็อากาศที่ไปยันบริเวณละติจูดที่ 60 นะคะ จะไปปะทะกับอากาศบริเวณขั้วโลกที่ไหลลงมานะคะ ในบริเวณนั้นน้องเขาก็เกิดการยกตัวขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดการเคลื่อนที่ไหลย้อนกลับมาในบริเวณละติจูดที่ 30 นั่นเองค่ะ สำหรับเซลล์ที่ 3 นะคะ ก็คือเซลล์ที่เราเรียกกันว่า polar cell นะคะ หรือว่าบริเวณละติจูดตั้งแต่ 60 องศาขึ้นไปจนถึงขั้วโลกของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในซีกโลกเหนือหรือซีกโลกใต้ก็ตามนะคะ อากาศนะคะที่มาจากบริเวณขั้วโลกนะคะ อย่างที่เราทราบกันในบริเวณขั้วโลกนะคะ จะได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์น้อยนะคะ อุณหภูมิก็จะต่ำความกดอากาศสูง อากาศเหล่านั้นเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดการไหลเวียนนะคะ ซึ่งเขาก็ตั้งใจที่จะไหลเวียนไปยังบริเวณ เส้นศูนย์สูตรนั่นเองค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าไปปะทะนะคะกับแนวอากาศในบริเวณละติจูดที่ 60 นะคะ ก็เนื่องจากความแตกต่างของอุณหภูมิที่ต่างกันมาก อากาศทั้งสองก็เลยไม่รวมตัวกันนะคะ เขาก็เลยจะเกิดการหมุนเวียนนะคะ กลับไปในยังบริเวณขั้วโลกเช่นเดิมนะคะ ในเซลล์ที่ 3 นะคะ หรือว่า polar cell นั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของตัวอย่างแบบจำลองกันนะคะ ตัวอย่างแบบจำลองที่ 1 นะคะ เป็นตัวอย่างแบบจำลองแบบ Hadley cell ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ จะเป็นตัวอย่างแบบจำลอง Ferrel cell นะคะ ที่อยู่ตรงกลางเลย แล้วก็ตัวอย่างที่ 3 นะคะ เป็นแบบ Polar cell ค่ะ จากกิจกรรมการทดลองของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันวิเคราะห์นะคะ โดยการตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันค่ะ คำถามที่1นะคะ การหมุนเวียนของอากาศบริเวณละติจูดที่0ถึง30 องศาเป็นอย่างไร มาทบทวนกันนะคะ วิเคราะห์ร่วมกันไปเลยนะคะ ในบริเวณละติจูดที่0ถึง30 องศาเนี่ยนะคะ อย่างที่เราทราบกันบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะคะ จะเป็นบริเวณที่ได้รับรังสีที่มีความเข้มมากนะคะ อุณหภูมิของอากาศจะสูงกว่าบริเวณอื่นนะคะ อากาศก็จะเกิดการยกตัวนะคะ ยกตัวแล้วก็เคลื่อนที่ไปยังละติจูดที่สูงกว่า คือเคลื่อนที่ไปยังละติจูดที่ 30 นะคะ เมื่อไปถึงณบริเวณนั้นเนี่ยด้วยละติจูดที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ อุณหภูมิก็จะลดลงถูกไหมคะ พออุณหภูมิลดลงเนี่ยนะคะ อากาศก็จะไป จมตัวนะบริเวณนั้นนะคะ อากาศที่มีอุณหภูมิต่ำความกดอากาศจะสูงถูกไหมคะ เขาก็จะไปจมตัวที่บริเวณละติจูดที่ 30 ทำให้อากาศในบริเวณนั้นเนี่ยละติจูดที่ 30 เองนะคะ เกิดการเคลื่อนที่นะคะ ไปแทนที่อากาศในบริเวณแนวเส้นศูนย์สูตรนั่นเองค่ะ เกิดการหมุนเวียนนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ ในเซลล์แรกก็คือช่วง ละติจูดที่ 0 จนถึง 30 องศานะคะ ต่อมานะคะในช่วง เซลล์ที่2นะคะหรือละติจูดที่ 2 ช่วงละติจูดที่ 30 ถึง 60 องศานะคะบริเวณละติจูดที่ 30 องศาเนี่ยนะคะอากาศจะมีการจมตัวลงนะคะ เนื่องจากการหมุนเวียนของอากาศในแฮดลีย์เซลล์จากข้อก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็จะมีอากาศบางส่วนที่เคลื่อนที่ไปยังละติจูดที่ 60 องศานะคะ หลังจากที่อากาศในส่วนที่เคลื่อนที่ไปละติจูดที่ 60 องศาเนี่ยเคลื่อนที่ไปถึงตรงนั้น ก็จะมีอากาศจากบริเวณขั้วโลกนะคะ เคลื่อนที่มาปะทะกันทำให้เขาเกิดการยกตัวขึ้นนะคะ แล้วก็หมุนเวียนกลับไปยังละติจูดที่ 30 เช่นเดิมค่ะ สำหรับสุดท้ายนะคะ การหมุนเวียนอากาศบริเวณละติจูดที่ 60 จนถึง 90 องศานะคะ บริเวณขั้วโลกอย่างที่เราทราบกันขั้วโลกนะคะ ได้รับรังสีที่น้อย อุณหภูมิก็จะต่ำความกดอากาศสูงนะคะ อากาศบริเวณขั้วโลกก็พยายามที่จะไหลลงมานะคะ เข้าหาเส้นศูนย์สูตรแต่เนื่องจากว่าไปปะทะกับแนวอากาศนะคะ ที่อยู่ในบริเวณละติจูดที่ 60 ซะก่อน แล้วก็อากาศทั้งสองเนี่ยอุณหภูมิต่างกันมากนะคะ เขาก็เลยไม่รวมตัวกัน แล้วก็เกิดการปะทะกัน แล้วก็เกิดการหมุนเวียนนะคะ กลับไปยังบริเวณเดิมที่เขาจากมานั่นเองค่ะ ก็เลยเกิดเป็นการหมุนเวียนนะคะ ในเซลล์สุดท้ายของเราก็คือช่วงละติจูดที่ 60 จนถึง 90 องศาทางในซีกโลกเหนือ แล้วก็ซีกโลกใต้นั่นเองค่ะ สำหรับข้อมูลทั้งหมดนะคะที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันมานะคะ นักเรียนจะนำมาสรุปผลการทำกิจกรรมนี้กันได้อย่างไรบ้างคะ มาช่วยกันสรุปผลกันเลยนะคะ สำหรับผลการทำกิจกรรมของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าการหมุนเวียนอากาศนะคะ ในแต่ละเขตละติจูดเนี่ยเราจะแบ่งได้เป็น 3 เขตหลักๆนะคะ ก็คือ Hadley Cell นะคะ Ferrel Cell แล้วก็ Polar Cell นะคะ ซึ่งในแต่ละบริเวณเนี่ยมีการหมุนเวียนของอากาศที่แตกต่างกันนะคะ เนื่องจากปัจจัยต่างๆนะคะ ปัจจัยสำคัญเลยก็คือความเข้มนะคะ จากรังสีดวงอาทิตย์ที่แตกต่างกันในแต่ละบริเวณถูกไหมคะ แล้วก็จะมีแรงนะคะที่เกิดจากความลาดชันของความกดอากาศนะคะ แล้วก็มีแรงคอริออลิสเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็อิทธิพล จากการหมุนเวียนอากาศนะคะในเขตละติจูดที่อยู่ติดกันด้วยถูกไหมคะนี่ก็คือผลนะคะจากกิจกรรมของเรานะคะ ค่ะจากกิจกรรมนะคะเรามาวิเคราะห์เพิ่มเติมนะคะแล้วก็สรุปความรู้เรื่องการหมุนเวียนอากาศของโลกตามเขตละติจูดต่างๆกันค่ะ การหมุนเวียนอากาศนะคะตามเขตละติจูดต่างๆของโลกเป็นอย่างไรมาดูกันในสไลด์ถัดไปกันนะคะ มาลองดูนะคะนี่คือแบบจำลองนะคะการหมุนเวียนอากาศแบบทั่วไปนะคะ การหมุนเวียนอากาศของโลกเนี่ยจะแตกต่างกันในแต่ละเขตละติจูดซึ่งจะแบ่งเป็น3เขตนะคะได้แก่เขตที่1เรียกว่า Hadley Cell เขตที่2 Ferrel Cell แล้วก็เขตที่3 Polar Cell ค่ะ มาดูในส่วนเขตแรกกันนะคะก็คือ Hadley Cell นะคะภาพนี้จะเป็นแบบจำลองนะคะการหมุนเวียนอากาศภายใน Hadley Cell นะคะ Hadley Cell เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะตั้งแต่ละติจูดที่0จนถึง30องศาทั้งในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ค่ะอากาศในบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นอากาศที่มีอุณหภูมิสูงนะคะแล้วก็ความกดอากาศต่ำอากาศก็จะเกิดการยกตัวและเมื่อยกตัวขึ้นไปเนี่ยก็จะนำพาความชื้นขึ้นไปด้วยในบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่มีความชื้นสูงนั่นเองค่ะมีเมฆมากนะคะดังนั้นอากาศในบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นอากาศที่มี ความร้อนชื้นนะคะในบริเวณ Hadley Cell นั่นเอง สำหรับเซลล์ที่2นะคะ Ferrel Cell จะเป็นบริเวณที่อยู่ตั้งแต่ละติจูดที่ 30 นะคะไปจนถึง 60 องศาทั้งในซีกโลกเหนือแล้วก็ซีกโลกใต้ค่ะถ้าเราพิจารณานะคะในบริเวณละติจูดที่ 60 องศาเนี่ยจะพบว่าอากาศในบริเวณนั้นนะคะเป็นอากาศที่มีการยกตัวขึ้นนะคะเนื่องจากไปปะทะกับอากาศที่เคลื่อนที่มาจากบริเวณขั้วโลกนะคะซึ่งในบริเวณที่เกิดการยกตัวเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่มีความชื้นสูงนั่นเองค่ะบริเวณนั้นก็จะจัดเป็นเขตอบอุ่นนะคะมีความชื้นตลอดทั้งปีนั่นเองค่ะแล้วก็ในเขตถัดมานะคะบริเวณละติจูดที่ 30 องศาเนี่ยอากาศเกิดการจมตัวลงถูกต้องไหมคะอากาศที่จมตัวลงเนี่ยเป็นอากาศที่มีความแห้งนะคะก็คือความชื้นต่ำนั่นเองทำให้บริเวณที่อยู่ในละติจูดที่ 30 เนี่ยจะมีภูมิอากาศนะคะมีลักษณะเป็นทะเลทรายนั่นเองค่ะค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะในเซลล์สุดท้ายนะคะเป็นแบบ polar cell ค่ะก็คือช่วงตั้งแต่ละติจูดที่ 60 นะคะไปจนถึง 90 องศาทั้งในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้นะคะอย่างที่ทราบกันบริเวณขั้วโลกเนี่ยนะคะเป็นบริเวณที่ได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์น้อยนะคะอุณหภูมิจะต่ำนะคะแต่ว่าการที่อุณหภูมิต่ำเนี่ยความกดอากาศก็จะสูงนั่นเองแล้วก็เนื่องจากความกดอากาศสูงความชื้นก็จะต่ำไปด้วยนะคะทำให้ในบริเวณขั้วโลกหรือเขต polar cell ของเราเนี่ยเป็นบริเวณที่มีความหนาวเย็นตลอดทั้งปีนั่นเองค่ะ สรุปอีกครั้งนะคะในเรื่องของการหมุนเวียนอากาศนะคะแบบทั่วไปหรือว่าการหมุนเวียนอากาศของโลกในปกติเนี่ยเราจะแบ่งตามเขตละติจูดได้เป็น3เขตนะคะ ในภาพนี้นะคะจะเป็นไล่จาก polar cell นะคะ Ferrel cell แล้วก็ Hadley cell ค่ะ โดยถ้าเราไล่จากขั้วโลกลงมานะคะ ในขั้วโลกเนี่ย polar cell นะคะ การหมุนเวียนอากาศตั้งแต่ละติจูดที่ 60 ไปจนถึงขั้วโลกนะคะ ทั้งในซีกโลกเหนือแล้วก็ซีกโลกใต้นะคะ เนื่องจากอากาศเนี่ยจากขั้วโลกนะคะ มาถึงละติจูดที่ 60 จะต่างกันมาก อากาศจะไม่รวมกันนะคะ แต่เขาจะเกิดการยกตัวแล้วก็เคลื่อนที่กลับไปนะคะ ในบริเวณขั้วโลกเช่นเดิม ถัดมานะคะที่เซลล์กลางของเรานะคะ หรือ Ferrel cell ช่วงละติจูดที่ 60 ไปจนถึง 30 องศานะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะแบ่งอากาศเป็น 2 โซนเลยนะคะ บริเวณละติจูดที่ 60 นะคะ อากาศจะเกิดการ ยกตัวนะคะ ส่วนละติจูดที่ 30 เนี่ยจะเกิดการจมตัว แต่ว่าในการหมุนเวียนอากาศนะคะ ในเซลล์นี้เนี่ย อากาศนะคะจะเกิดการเบี่ยงเบนการเคลื่อนที่นะคะ จากอิทธิพลของแรงคอริโอลิสนะคะ เรียกว่าเป็นลมตะวันตกนั่นเองค่ะ ส่วนเซลล์ดั้งเดิมของเรานะคะ Hadley cell ในช่วงละติจูดที่ 0 ถึง 30 องศานะคะ ทั้งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้หรือบริเวณเส้นศูนย์สูตรของเรานั่นเองค่ะ บริเวณนี้นะคะ อากาศก็จะเคลื่อนที่นะคะ ไปยังละติจูดที่ 30 แล้วก็เกิดการจมตัวในบริเวณนั้น แล้วก็จะมีอิทธิพลนะคะ ในการเบี่ยงเบนของอากาศในโซนนี้เนี่ย เราจะเรียกว่ามันเป็นลมค้านั่นเองค่ะ เป็นการทำให้อากาศนะคะ เคลื่อนที่ไปทางขวาจากแนวเดิม ค่ะ สุดท้ายนะคะ เรามาตอบคำถามสำคัญที่ถามกันไปในต้นเรื่องกันนะคะ ว่าการหมุนเวียนของอากาศในแต่ละเขตละติจูดต่างกันอย่างไร ค่ะ สรุปนะคะ การหมุนเวียนอากาศนะคะ จะมีการแตกต่างกันในแต่ละเขตละติจูดนะคะ โดยแบ่งเป็นทั้งหมด 3 แถบนะคะ แถบที่1นะคะ ได้แก่การหมุนเวียนอากาศแถบขั้วโลกหรือว่า polar cell ของเรานั่นเองค่ะ จะมีภูมิอากาศแบบหนาวเย็นนะคะ แถบที่2นะคะ การหมุนเวียนอากาศแถบละติจูดกลาง หรือที่เราเรียกกันว่า Ferrel cell ค่ะ จะมีภูมิอากาศแบบอบอุ่น แล้วก็แถบที่3นะคะ เป็นการหมุนเวียนอากาศแถบเขตร้อน หรือว่า Hadley cell นั่นเองค่ะ จะมีภูมิอากาศเป็นแบบร้อนชื้นนะคะ ค่ะ จากเรื่องที่เราศึกษากันไปในวันนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ร่วมกันอย่างรวมพลังนะคะ วางแผนออกแบบนะคะ เพื่อสร้างแบบจำลองการหมุนเวียนของอากาศตามเขตละติจูดนะคะ เชื่อมโยงกับความรู้นะคะ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้นะคะ โดยนำวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นนะคะ มาจัดทำเป็นชิ้นงานค่ะ สำหรับเกณฑ์ในการประเมินนะคะทำยังไงเราถึงจะได้คะแนนเต็มกันนะคะ ครูก็จะพิจารณาในแต่ละส่วนดังนี้นะคะ ส่วนที่1นะคะเป็นเรื่องของการวางแผนในการออกแบบนะคะ ส่วนที่2นะคะการเลือกใช้วัสดุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุในท้องถิ่นหรือว่าวัสดุเหลือใช้นะคะ อันที่3นะคะก็จะดูว่าเราประดิษฐ์นะคะ ตามแผนการที่เราได้วางแผนไว้ไหม แล้วก็ขั้นที่4นะคะจะดูในเรื่องของการนำเสนอนะคะ แบบจำลองนะคะ หรือสิ่งประดิษฐ์ของเรา แล้วก็สุดท้ายค่ะ จะต้องดูด้วยว่าเรารักษาอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยดีหรือเปล่าเรียบร้อยหรือเปล่านะคะ มาร่วมกันสรุปนะคะสิ่งที่เข้าใจกันในวันนี้ร่วมกันอีกครั้งนะคะก็เรื่องในวันนี้นะคะก็จะพูดถึงว่าโลกของเราเนี่ยมีความกดอากาศนะคะแตกต่างกันในแต่ละบริเวณนะคะแล้วก็มีอิทธิพลจากการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะทำให้อากาศในแต่ละซีกโลกเนี่ยเกิดการหมุนเวียนตามแถบละติจูดนะคะซึ่งแบ่งเป็นทั้งหมด3แถบนะคะแล้วก็ในแต่ละแถบเนี่ยจะมีภูมิอากาศที่แตกต่างกันนะคะได้แก่การหมุนเวียนนะคะแถบขั้วโลกนะคะมีภูมิอากาศที่หนาวเย็นหรือที่เราเรียกกันว่า polar cell นะคะแล้วก็การหมุนเวียนนะคะอากาศแถบละติจูดกลางหรือว่าแบบอบอุ่นก็คือ Ferrel cell ค่ะแล้วก็แถบเขตร้อนนะคะซึ่งจะมีภูมิอากาศแบบร้อนชื้นซึ่งเราเรียกกันว่า Hadley cell ค่ะนอกจากนี้นะคะในบริเวณรอยต่อนะคะของการหมุนเวียนอากาศเนี่ยก็จะมีลักษณะลมฟ้าอากาศที่แตกต่างกันนะคะเช่นบริเวณศูนย์สูตรนะคะเส้นศูนย์สูตรเนี่ย อุณหภูมิสูงถูกต้องไหมคะทำให้อากาศบริเวณนั้นยกตัวนะคะมีความชื้นสูงปริมาณหยาดน้ำฟ้าหรือว่าปริมาณฝนที่ตกเนี่ยก็จะเฉลี่ยนะคะสูงกว่าบริเวณอื่นนะคะส่วนละติจูดที่30นะคะอากาศแห้งแล้งเนาะอากาศจมตัวนะคะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยมีความแห้งแล้งหรือในบางพื้นที่อาจจะเป็นทะเลทรายได้แล้วก็ในบริเวณละติจูดที่60นะคะก็จะมีความแปรปรวนของอากาศสูงนั่นเองค่ะ นักเรียนมาร่วมกันนะคะนำเสนอแบบจำลองการหมุนเวียนของอากาศตามเขตละติจูดนะคะประกอบการอธิบายแล้วก็ร่วมกันอภิปรายจุดเด่นนะคะจุดด้อยจุดที่ต้องแก้ไขนะคะแบบจำลองเพื่อนำไปปรับปรุงกันค่ะ มาลองดูตัวอย่างแบบจำลองนะคะการหมุนเวียนอากาศตามเขตละติจูดนะคะแบบจำลองนี้ก็จะ จำลองมาครบทุกเซลล์เลยนะคะตั้งแต่ Polar Cell Ferrel Cell แล้วก็ Hadley Cell นะคะตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะให้เราพิจารณาช่วยกันนะคะว่ามีข้อที่ ต้องปรับปรุงแก้ไขถูกต้องยังไงหรือไม่นะคะให้ช่วยกันสังเกตนะคะแล้วก็ชี้แจงกับเพื่อนนะคะ นักเรียนมาร่วมกันจัดประกวดนะคะแบบจำลองกันนะคะผ่านช่องทางสื่อออนไลน์เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนนะคะแล้วเราก็มาช่วยกันคัดเลือกผลงานดีเด่นมอบให้ห้องวิทยาศาสตร์ใช้เป็นสื่อการสอนต่อไปกันค่ะ ค่ะจากที่เรียนมาแล้วนะคะในวันนี้นักเรียนช่วยกันตรวจสอบนะคะประเมินขั้นตอนต่างๆนะคะว่าเรามีจุดเด่นจุดด้อยจุดบกพร่องอะไรบ้างมีเรื่องที่สงสัยนะคะอยากรู้อยากเห็นในเรื่องใดขอให้ระบุมาได้เลยนะคะ ค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องแบบจำลองการหมุนเวียนอากาศของโลกค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะได้ความรู้อะไรกันมาบ้างโลกของเราเนี่ยแบ่งการหมุนเวียนอากาศออกเป็นกี่เซลล์กันนะอย่าลืมทบทวนกันนะคะแล้วเรามาติดตามกันต่อนะคะว่าการหมุนเวียนอากาศของโลกเนี่ยจะส่งผลอะไรกับภูมิอากาศของโลกต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ